สวัสดีครับ ผมนายอนันต์ วาโซะ จากมหาวิทยาลัยรังสิต ขอเสนองานวิจัยเรื่องการออกแบบแอนิเมชัน3มิติเพื่อส่งเสริมความรู้และตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก ปัญหาความรุนแรงต่อเด็กที่เกิดจากความรุนแรงภายในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน ถือเป็นภัยเงียบอันแสนน่ากลัวต่อสังคม ยิ่งในช่วงที่โควิดระบาด ผู้คนต้องกักตัวอยู่ในบ้านเดียวกัน อาจจะก่อให้เกิดความเครียด หากผู้ใหญ่ไม่ระวังในการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกมา จะทำให้เด็กได้รับผลกระทบต่อจิตใจในทันที เช่น การลงโทษเด็กด้วยความรุนแรงจนเกินเหตุ การเตะต่อยคล้ายกับการทำร้ายร่างกาย การข่มขู่ด้วยอารมณ์ การใช้คำพูดที่หยาบคาย หรือพูดเปรียบเทียบเหน็บแนม ให้เด็กรู้สึกกลัวหรือละอาย ปัญหาความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลในครอบครัว สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลให้เด็กมองเห็นว่าปัญหาต่างๆสามารถตัดสินได้ด้วยความรุนแรง ทำให้เกิดภาพจำในความคิด ติดตัวเด็กไปจนโต ความรุนแรงจะยิ่งสร้างปัญหาให้กับสังคมในระยะยาวจนท้ายที่สุด เด็กคนนี้อาจจะทำผิดกฎหมายในอนาคต วัตถุประสงค์งานวิจัย เพื่อศึกษาปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก และวิธีป้องกันแก้ไข เพื่อออกแบบและผลิตแอนิเมชัน3มิติเกี่ยวกับการส่งเสริมความรู้และตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก วิธีดำเนินงานวิจัย ด้วยขั้นตอนการทำแอนิเมชันที่มีหลายขั้นตอนและซับซ้อน เพื่อให้การทำแอนิเมชันทำงานอย่างเป็นระบบ จึงจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ Pre-production ขั้นตอนเตรียมการผลิต Production ขั้นตอนการผลิต Post-production ขั้นตอนหลังการผลิต ผลจากการประเมินความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง เมื่อได้ชมภาพยนตร์จาก Animatic จำนวนผู้ชม 60 คน ซึ่งประกอบไปด้วย เพศชาย 29 คน เพศหญิง 31 คน อายุ 20-25 ปี จำนวน 3 คน อายุ 25-30 ปี จำนวน 11 คน และอายุ 30 ปีขึ้นไป จำนวน 46 คน ผลปรากฏว่าความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่าง สรุปแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสนใจและตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงต่อเด็กมากที่สุด จากนั้นความสวยงามในด้านการออกแบบและเรื่องฉากและตัวละคร ต่อด้วยความเข้าใจในเนื้อหา อย่างไรก็ตามมีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ความ เกี่ยวกับ การแบ่งเนื้อเรื่อง ควรจะแบ่งให้ชัดเจน อย่างเช่น ช่วงที่เป็นความฝันกับช่วงที่เป็นความจริง อาจจะนำเสนอภาพให้มันมีความแตกต่างกัน เพื่อให้ เข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายขึ้น ซึ่งส่วนนี้ผู้วิจัยได้นำไปปรับใช้กับงานวิจัยจริงแล้วครับ สรุปผลนอกจากจะทำให้ผู้วิจัยได้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงต่อเด็กที่น่าสนใจแล้ว ยังทำให้ได้รู้ถึงกระบวนการ สร้างหนังแอนิเมชันตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งถือว่าพัฒนาไปในทุกๆด้านเกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์แอนิเมชัน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบท การออกแบบตัวละคร การจัดวางมุมกล้อง การให้แสงเงา เพิ่มความชำนาญ มากขึ้นในเรื่องการใช้โปรแกรมกราฟิก โปรแกรม3มิติ รวมถึงโปรแกรมตัดต่อ นอกจากนี้ยังเป็นอีกกระบอกเสียงให้ผู้ชมหนังแอนิเมชันช่วยกันลดปัญหาความรุนแรงต่อเด็กในสังคมไทย ด้วยหนังที่ถูกออกแบบมาด้วยความยาว 4 นาที ผ่านตัวละครที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม เนื้อหากระชับ สามารถเผยแพร่บนสื่อออนไลน์ ทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ควรค่าแก่การให้องค์กรต่างๆ ที่สนใจสามารถนำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ข้อเสนอแนะเนื่องจาก แอนิเมชัน3มิตินี้เป็นแอนิเมชันที่มีจุดประสงค์เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์เป็นหลัก นับว่าเป็นช่องทางที่เข้าถึงง่ายเข้ากับยุคสมัย แต่ด้วยเนื้อหาบนสื่อออนไลน์จะเต็มไปด้วยข้อมูลต่างๆมากมายปะปนกันอยู่ ทำให้ผลงานอาจจะไม่ครอบคลุมถึงกลุ่มเป้าหมายได้ การทำแบนเนอร์โฆษณาประชาสัมพันธ์ และแนบลิงก์ไปบนสื่ออื่นๆ อย่างเช่น YouTube Facebook Instagram หรือเพจที่เกี่ยวข้อง เพื่อเชิญชวนให้คนเข้ามาดู และช่วยกันแชร์ลิงก์ แชร์ผลงานก็จะช่วยให้กระจายข้อมูลไปยังกลุ่มเป้าหมายได้รวดเร็วและขยายได้กว้างขึ้นครับ การทำวิจัยมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัด นอกจากผู้ออกแบบจะต้องวางแผนการจัดการเวลาให้ดีแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้จำเป็นจะต้องมีประสิทธิภาพสูงไว้ด้วย เพื่อให้การ render ภาพในแต่ละซีนออกมาได้สวยงาม คมชัด และรวดเร็วทันเวลา หรืออาจจะหาเครื่องอื่นๆมาช่วยในการ render ก็จะทำให้การทำงานได้เร็วขึ้น มีเวลาเหลือพอที่จะให้ผู้ออกแบบสามารถนำไปปรับแต่ง retouch ตัดต่อ เพิ่มเติมให้ภาพยนตร์มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ผู้วิจัยหวังว่าในอนาคต ผลงานวิจัยนี้จะสามารถต่อยอดไปในรูปแบบต่างๆ เช่นการสร้างเป็นรูปแบบตัวละครมาสคอตเพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับผลกระทบจากความรุนแรงต่อเด็ก ทั้งสื่อออนไลน์ออฟไลน์รวมถึง การนำไปเป็นสติกเกอร์ไลน์ออกแบบให้ความรู้และตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงต่อเด็กได้มากขึ้นต่อไปครับ ครับผมนายอนันต์วาโซะ ขอจบ การ present งานวิจัยเพียงเท่านี้ หลังจากนี้ ขอเชิญทุกท่าน รับชมหนังแอนิเมชันได้ต่อจากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ